เผยมรสุมชีวิตจากที่เคยมี 100 ล้านเหลือแค่ 98 บาท เปิดบ้านเสนาหอย แต่ไม่ท้อ กลับมาสู้ 2 ปีจนกลับมามีรายได้ เสนาหอย เผยมรสุมชีวิต เหลือเงินติดตัวแค่ 98 บาท จากที่เคยมี 100 ล้าน ต้องขายรถมินิคูเปอร์คันโปรดเพราะไม่มีปัญญาผ่อน ขับมอไซค์คันเล็กไปทำงาน แต่ไม่ท้อ ฮึดสู้ 2 ปีจนกลับมามีรายได้ล่าสุดผุดโปรเจกต์วินฟาร์ม ทั้งบ่อปลาและสวนผักออร์แกนิก เตรียมเปิดตลาดเร็วๆนี้ ทำเอาพิธีกรฝีปากกรรไกรอย่างมดดำคชาภาตันเจริญถึงกับอึ้งไปเลย เพราะแขกรับเชิญคนล่าสุดของรายการแฉ คือพิธีกรหนุ่มอารมณ์ดี เสนาหอยเกียรติศักดิ์อุดมนาค ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่ายุครุ่งเรืองของเสนาหอยสมัยที่ทำบริษัทลัก 666 กับรายการที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีอย่างสารแหน่โชว์นั้นอู้ฟู่ขนาดไหนซึ่งเจ้าตัวเผยว่าสมัยนั้นมีรายได้ปีละเป็น 100 ล้านเลยทีเดียว แต่พอเกิดที่ยุคแอนะล็อกต้องเปลี่ยนมาเป็นยุคดิจิตอล ทำให้เจ้าตัวรวมถึงเพื่อนซี้อย่างวิลลี่แม็กอินทอชต้องตัดสินใจปิดบริษัท และหวนกลับมารับงานบันเทิงกันชนิดที่เรียกว่ามีอะไรทำหมด เสนาหอยต้องตัดใจขายรถยนต์มินิคูเปอร์สีเหลืองคันโปรด เพราะไม่มีเงินที่จะผ่อนต่อ และอาศัยมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆที่เหลืออยู่วิ่งไปทำงานตามที่ต่างๆและเผยว่าครั้งที่แย่ที่สุดคือเหลือเงินติดตัวแค่ 98 บาทเท่านั้น แต่วันที่ได้เจออาจารย์คนหนึ่งมาเปลี่ยนฮวงจุ้ยที่บ้าน จัดหิ้งบูชาพระให้ใหม่ หลังจากนั้นชีวิตก็กลับมาดีขึ้นอีกครั้ง ทำให้ 2 ปีหลังที่ผ่านมาพอปรับตัวเองมาสู่ยุคดิจิตอล ทำรายการผ่าน YouTube รายได้ก็กลับมาดีขึ้นตามลำดับซึ่งเสนาหอยเผยว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยบอกใคร คนก็จะคิดว่าตนเป็นคนตลกเฮฮา แค่รับงานมากขึ้นเฉยๆ แต่แท้จริงแล้วต้องฝ่าฟันอุปสรรคชีวิตมาไม่น้อย แต่ก็ขอสู้ไม่ถอยจนกลับมาได้อย่างทุกวันนี้อีกครั้ง ล่าสุดก็ผุดโปรเจกต์วินฟาร์ม ทำทั้งบ่อปลาและสวนผักออร์แกนิกเตรียมเปิดตลาดอีกไม่นานนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในช่วงวิกฤตแบบนี้ได้เลย สำหรับใครที่กำลังท้อในชีวิต ก็ขอให้ดูชีวิตของเสนาหอยเป็นตัวอย่างในการฮึดสู้ได้เลย